เทศบาลตำบลเกาะคา ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอเกาะคา ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของตำบลเกาะคา ตำบลท่าผา และตำบลเกาะคา มีพื้นที่ประมาณ 4 ตารางกิโลเมตร มีจำนวน 7 หมู่บ้าน 2,275 ครัวเรือน และมีประชากร 4,899 คน เทศบาลตำบลเกาะคา มีเป้าหมายในการพัฒนามุ่งสู่เมืองน่าอยู่ น่าประทับใจอย่างแท้จริง ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และสิ่งแวดล้อม โดยหลักการมีส่วนร่วมของประชาชน เทศบาลตำบลเกาะคา สมัครเข้าร่วมโครงการส่งเสริมพหุภาคี ในการพัฒนาชุมชนน่าอยู่อย่างยั่งยืน ภายใต้แผนปฏิบัติการ 21 ระดับท้องถิ่น หรือที่เรียกกันสั้นๆ โครงการ LA 21 กับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ปี 2552 และดำเนินการส่งเสริมให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น ตั้งแต่การสร้างกระบวนการรับรู้ ร่วมคิด ร่วมจัดทำแผน และร่วมดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ การเข้าร่วมโครงการในครั้งนั้นก่อให้เกิดแกนนำชุมชนที่มีจิตอาสา และมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อม โดยมีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม สนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาทางด้านวิชาการ ให้แกนนำมีศักยภาพ มีองค์ความรู้ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม และมีทักษะการสื่อสาร ประชาสัมพันธ์ ตลอดจนการถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อขยายผลสู่ชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ และพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่พร้อมเป็นแบบอย่างการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชน ให้เป็นไปตามรูปธรรม ตามบริบทชุมชน เพื่อการขยายผลสู่ชุมชน และหน่วยงานภายนอก ผลสำเร็จที่เกิดจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยการสนับสนุนส่งเสริมจากเทศบาลตำบลเกาะคา ทำให้ชุมชนที่เข้าร่วมโครงการในวันนี้ ได้รับการยกระดับให้เป็นชุมชนต้นแบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมในปี 2556
สำหรับความสำเร็จที่เกิดขึ้นของเกาะคาในวันนี้นะคะ ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเกิดจากกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกคนในสังคมร่วมกันที่ทุกคนอยากเห็นเกาะคาเองเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่แล้วก็น่าประทับใจทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมืองแล้วก็สิ่งแวดล้อม โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่สำคัญเรามองว่าประชาชนเองเนี่ยเป็นเจ้าของท้องถิ่นที่แท้จริง เมื่อประชาชนเองเนี่ยเกิดแนวคิดที่เรียกว่าเป็นเจ้าของท้องถิ่นที่แท้จริงแล้วเนี่ยกระบวนการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาสาธารณะก็จะเกิดขึ้น แล้วก็จิตสำนึกสาธารณะหรือ Public Mind ก็จะเกิดขึ้นในสังคม อย่างเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เช่นกันนะคะเราบอกตลอดว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นปัญหาของทุกคนในสังคม ไม่เป็นปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง แต่ปัญหาที่พวกเราทุกคนต้องเข้ามาช่วยกันแก้ไขปัญหาและเมื่อทุกคนในสังคมเองเนี่ยมองว่านี่คือปัญหาสาธารณะ การจัดการสิ่งแวดล้อมก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่อาศัยกระบวนการมีส่วนร่วมกันอย่างมาก ของทุกคนทั้ง 7 หมู่บ้านถักทอร่วมกัน ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการแก้ปัญหาผ่านเวทีข่วงผญา และก่อให้เกิดปัญหาต่างๆ เหล่านี้ค่ะ เป็นปัญหาที่ได้รับการตอบรับ แล้วก็ปัญหาที่ได้รับการนำไปใช้ในเรื่องของการร่วมคิด ร่วมทำร่วมแผนของทุกคนในสังคมผ่านเวที และทั้งหมดทั้งมวลนั้นเองค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่าการมีส่วนร่วม แล้วก็การเมืองภาคพลเมือง ในการนำไปสู่เมืองน่าอยู่ ซึ่งคิดว่าทุกๆเมืองก็สามารถทำได้ ถ้าเราใช้กระบวนการที่เรียกว่าชุมชนมองว่าปัญหาทุกปัญหาเป็นเรื่องของชุมชนเองค่ะ
สิ่งที่อยากเห็นคือคนในชุมชนมีความสุข และสิ่งที่เชื่อมาตลอดคือ ทางที่จะนำพาชุมชนไปถึงเป้าหมาย ก็คือการดึงชุมชนเข้ามาให้เขาเป็นเจ้าของ เพราะเมื่อชุมชนรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงแล้ว ก็จะก่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน สำหรับกลไกการทำงาน ซึ่งนำพาไปสู่ความสำเร็จ คือการใช้เวทีข่วงพญาเป็นเครื่องมือในการสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน หรือที่เรียกว่าเวทีข่วงพญาเพื่อหอมกำกึด เป็นภาษาเหนือแปลว่าข่วงคือลาน พญาคือปัญญา หอมคือการเอามารวมกัน กำกึดคือความคิด เป็นลานแห่งปัญญาที่รวบรวมความคิดเห็นของคนในสังคมซึ่งเกาะคาใช้เวทีข่วงพญาเพื่อหอมกำกึด เป็นเวทีที่สร้างจิตสำนึกสาธารณะ และสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อการทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะด้านการสร้างการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน การจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนเป็นระบบที่มีแนวคิดในการปลูกฝังให้ประชาชนรักชุมชนของตนเอง สร้างการมีจิตอาสาในการจัดการสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มต้นจากการจัดการขยะครัวเรือนด้วยตนเอง และขยายแนวคิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปสู่เด็กและเยาวชนในโรงเรียน โดยอาศัยกลไกการมีส่วนร่วม และนโยบายการบริหารจัดการขยะชุมชนของเทศบาลตำบลเกาะคา ที่ได้กำหนดรูปแบบระบบบริหารจัดการขยะในชุมชนโดยเน้นการจัดการที่ต้นทางคือ เริ่มจากคัดแยกขยะตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเกิดขยะ และให้ความสำคัญกับการนำขยะที่มีศักยภาพกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุด เพื่อลดปริมาณขยะที่จะต้องนำไปกำจัดให้น้อยที่สุด โดยหลัก 3RS คือ Reduce Reuse Recycle โดยระบบการบริหารงานข้างต้นจะมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ทั้งจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานส่วนภูมิภาค และส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยมีนโยบายและเป้าหมายด้านการจัดการขยะของพื้นที่เทศบาลตำบลเกาะคาในระยะยาว
ดิฉันในฐานะแกนนำจิตอาสาในชุมชนมีความคิดว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้น ถ้าไม่ได้รับความแก้ไขอย่างเร่งด่วน และถูกวิธี ยิ่งจะทำให้ทวีคูณมีความรุนแรงขึ้น ซึ่งการแก้ปัญหาต่างๆในชุมชนนั้น จะต้องมีการเลือกและอาศัยผสมผสานเทคนิควิธีต่างๆและก็มีการเข้าใจมีลักษณะ นิสัยมีทัศนคติ แล้วก็มีธรรมนบธรรมเนียมประเพณี และมีวัฒนธรรม และมีวิถีชีวิตของคนในชุมชน จะทำให้เกิดการยอมรับหรือไม่มีการยอมรับ ทำให้คนชุมชนได้มีการส่วนร่วม และมีการ มีความคิด นะคะแล้วก็ทำให้ ทางเทศบาลตำบลเกาะคาหรือดิฉันได้เป็นแกนนำได้ทำเวทีข่วงผญาฮอมกำกึดเพื่อจะเป็นเครื่องมือเพื่อจะได้สร้างความแก้ไขคนในชุมชนสังคมพวกของเราชาวเกาะคา ได้มีการทำเวทีทุก ข่วงผญาทุกครั้งทำให้เวทีข่วงผญาได้รับแก้ไขปัญหาเยอะแยะมากมายดังที่ได้กล่าวข้างต้นที่ผ่านมา
ผลของการสร้างจิตสำนึกในการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนที่เริ่มจากกระบวนการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะในครัวเรือนก่อให้เกิดกลุ่มคนที่มีจิตอาสาและต่อยอดการพัฒนาการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้มีความหลากหลายเฉพาะเรื่องตามความสนใจและความถนัดของชุมชนดังนี้ ธนาคารขยะบ้านแสนต่อหรือที่เรียกว่าแสนต่อโมเดลเป็นกระบวนการการสร้างจิตสำนึกในการจัดการสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากแรงผลักดันในชุมชนด้วยกันเองเพื่อให้ชุมชนร่วมรณรงค์การคัดแยกขยะในครัวเรือนและปลูกฝังจิตสำนึกรักชุมชนเป็นชุมชนที่ร่วมสร้างมูลค่าเพิ่มของทุนสังคมและภูมิปัญญาท้องถิ่นทำให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมสามารถลดปริมาณขยะสามารถสร้างรายได้จากขยะเกิดประโยชน์ในด้านต่างๆในชุมชนทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมด้านสุขภาพที่ดีต่อชุมชนเกิดเป็นองค์ความรู้ในการจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชนและขยายแนวคิดนี้ไปยังชุมชนอื่นๆที่สนใจ กลุ่มเลี้ยงไส้เดือนเพื่อกำจัดขยะเปียก เริ่มจากการรวมตัวของกลุ่มคนในชุมชนที่มีความสนใจในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยเฉพาะขยะเปียกจากเศษอาหารที่มีจำนวนมากทั้งจากในครัวเรือนและโรงเรียนเอกชนในพื้นที่ จากนั้นได้ทดลองเลี้ยงไส้เดือนเพื่อกำจัดขยะเปียกขึ้น ซึ่งผลผลิตที่ได้คือปุ๋ยน้ำชีวภาพจากมูลไส้เดือน ที่เป็นปุ๋ยที่มีคุณค่าทางอินทรีย์วัตถุ และมีคุณค่าธาตุอาหารสูง แล้วแบ่งให้สมาชิกได้นำไปใช้ในการทำเกษตรครัวเรือนทำให้พืชผักที่ปลูกมีคุณภาพและปลอดภัยต่อสุขภาพ มีเหลือก็นำมาจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้เสริม และแบ่งส่วนหนึ่งให้กับสวัสดิการชุมชน ถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับขยะอินทรีย์ กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษภายใต้โครงการตู้เย็นพอเพียง ตู้เย็นในสวน เกิดจากผู้นำชุมชน นักจัดการสุขภาพและอสม.ได้เข้ามามีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเวทีข่วงพญา แล้วพบเห็นว่าวิถีชีวิตของคนในชุมชนที่ต้องการซื้อพืชผักสวนครัว ผักพื้นบ้านมารับประทาน ทั้งๆที่ในบริเวณบ้านสามารถปลูกพืชผักบางชนิดไว้กินเองได้ จึงได้มีการรณรงค์ปลูกผักในสวน และใช้ปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ หรือฉี่ไส้เดือน โดยเริ่มที่บ้านผู้นำชุมชน สมาชิกเทศบาล อสม.และเชิญชวนสมาชิกในชุมชนที่มีพื้นที่บริเวณบ้านเข้าร่วมโครงการปลูกผักปลอดสารพิษ ภายใต้แนวคิด ตู้เย็นพอเพียง ตู้เย็นในสวน เพื่อไว้กินไว้แลก และหากมีเหลือก็สนับสนุนให้เกิดการรวมกลุ่มนำมาขายสร้างรายได้เพิ่ม ด้วยวิถีพอเพียง กลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์สิ่งแวดล้อมหรือนักสืบสายน้ำ เริ่มจากการเผชิญปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ โดยเฉพาะปัญหามลพิษทางน้ำจากการประกอบการอุตสาหกรรมโรงงาน และการปล่อยน้ำเสียจากอาคารบ้านเรือนในชุมชนที่ขยายตัวทำให้มีการรวมเป็นกลุ่มคนจิตอาสาในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่เรียกว่านักสืบสายน้ำขึ้น ช่วยกันดูแลตรวจตราเฝ้าระวังคุณภาพน้ำวังในชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติงาน เครื่องและอุปกรณ์การตรวจวัดจากทางเทศบาลและสำนักงานสิ่งแวดล้อมจังหวัดอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นให้เกิดการมีส่วนร่วมของชุมชน เกิดจิตสำนึกรักชุมชนของตนเอง และเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนเกาะคาวิทยาคม เกิดจากการน้อมนำแนวพระราชดำริตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวคิดในการจัดการสิ่งแวดล้อม โรงเรียนเพื่อปลูกจิตสำนึกให้กับเยาวชน โดยส่งเสริมการเรียนรู้จากการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ เน้นการถ่ายทอดจากรุ่นเก่าสู่รุ่นใหม่ โดยปลูกฝังให้มีจิตสาธารณะ มีความรักความหวงแหน มองเห็นความสำคัญ และตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรในท้องถิ่น และการใช้ทรัพยากรอย่างรู้ค่า โดยมีการแบ่งพื้นที่ในการเรียนรู้ออกเป็นฐานการเรียนรู้ โดยใช้บ้านพักครูเก่า 6 หลัง ได้แก่ บ้านดอกไม้ บ้านพืชผักสมุนไพร บ้านนักประดิษฐ์ บ้านธนาคารขยะ บ้านปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ และบ้านกระดาษรีไซเคิล ซึ่งบ้านแต่ละหลังจะมีกระบวนการจัดการโดยนักเรียนในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ถือว่าเป็นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง โครงการถนนสะอาด บ้านน่าอยู่ หน้าบ้านน่ามอง เกิดจากการต่อยอดการพัฒนาในเรื่องของการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม และขยะในชุมชน ที่เน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการจัดการครัวบ้านเรือน ให้อยู่ในสภาพที่สวยงาม เป็นสัดส่วน ร่มรื่น น่าอยู่ มีพืชผักสวนครัวภายในบ้าน และที่สำคัญคือมีการคัดแยกและจัดการขยะภายในครัวเรือนอย่างถูกวิธี มีความสะอาดทั้งภายนอกและภายใน ที่สำคัญได้สอดแทรกและบูรณาการงานด้านสาธารณสุข ทั้งเรื่องสุขาภิบาลอาหาร สุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม การปลอดลูกน้ำยุงลายและปราศจากสัตว์หรือแมลงนำโรคต่างๆ ทำให้ชุมชนในเขตเทศบาลตำบลเกาะคา เกิดกระบวนการทางความคิด คิดอย่างมีระบบและเป็นขั้นตอน แยกแยะเหตุและผล มีการสังเคราะห์สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตัวของชุมชนเอง
เราทุกคนในชุมชนเป็นเจ้าของและมีสิทธิ์ที่จะใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติร่วมกัน ดังนั้นเราทุกคนควรที่จะมีหน้าที่ดูแลรักษา และแก้ไขสภาพแวดล้อมทุกในชุมชนให้ดีขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีหน่วยงานของรัฐ มีเจ้าหน้าที่รัฐให้ความดูแลโดยตรง และส่งเสริมสภาพแวดล้อมเหล่านั้น แต่ถ้าหากคนในชุมชนไม่ให้ความร่วมมือ ดูแลรักษาเป็นอย่างดี งานต่างๆที่จะอนุรักษ์ก็จะล่าช้า ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวและให้อนุชนรุ่นหลังได้ใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นในวันข้างหน้าไปด้วยดีครับ
ต่อไปนะคะ ขยะก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป หากเราใช้ปัญญาในการจัดการขยะอย่างเป็นระบบและก็ถูกวิธี โดยเฉพาะสมาชิกในชุมชนนะคะ ถ้าทุกคนมีจิตสำนึกในหน้าที่ของตนเองแล้วก็ชุมชนของเราก็จะเป็นชุมชนที่สะอาดและน่าอยู่ โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมจะทำให้ทุกคนในชุมชนน่ะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยความสุข ความปลอดภัยในชีวิตนะคะ มีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรง ชุมชนก็จะมีแต่สมาชิกที่ดีและมีคุณภาพทุกคนนะคะ และก็จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาชุมชนของเราตลอดไปด้วยค่ะ
จากการดำเนินงานกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดชุมชนที่เข้มแข็ง มีศักยภาพ พึ่งพาตนเองได้ มีส่วนร่วมในการดูแล อนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิดแบบองค์รวม 3 มิติคือ สังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม โดยมีกลยุทธ์พัฒนาเมืองและชุมชนให้น่าอยู่ โดยเน้นคนเป็นศูนย์กลาง ให้ชุมชนเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของชุมชนเอง ก่อเกิดการพัฒนาอย่างมีส่วนร่วม ระหว่างเทศบาลตำบลเกาะคาและชุมชน ซึ่งไปสู่การพัฒนาชุมชนเกาะคาที่ยั่งยืน